Rain outlines your fate.
โอเคครับแล้วก็กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับทุกคนทุกท่านที่เข้ามาหลงดูคลิปนี้หรือว่าจะเป็นแฟนกับคนดีคนเดิมของผมนะครับก็วันนี้เราอยู่กับเกม Genshin นะจริงๆก็ว่าจะทำมาตั้งนานแล้วแต่ว่า ช่วงนี้เนี่ยไม่ค่อยได้ลงคลิปเลยนะห่างหายไปจากที่นี่นานอยู่พอสมควรก็ยอมรับว่า หมดไฟไปเยอะอยู่เหมือนกันแล้วก็ ช่วงนี้ก็คือไปเริ่มมีงานอย่างอื่นให้ทำแล้วก็ ส่วนมากก็คือเริ่มทำงานอะไรเริ่มมีงานเริ่มกำลังเริ่มหางานทำอะไรแบบนี้ด้วยเพราะว่า กำลังขึ้น ม.
I got a new letter from an informant.
ปลายเอ้ยไม่ใช่กำลังขึ้น
Looks like the situation has changed again.
มหาลัยอย่างเงี้ยก็ต้องเตรียมตัวเนาะแล้วก็ช่วงนี้ก็คือ เคลียร์ตัวเองอยู่เพราะว่างานค้างค่อนข้างเยอะแบบปิดปีใหม่มาเนี่ยคือแบบ งานดองเป็นแถวเลยแต่ไม่เป็นไรเนาะวันนี้ก็เราก็ตั้งใจจะมาเปิดกาชานั่นเองเนาะก็มีหลายกิจกรรมมาเลยนะแต่ว่า กิจกรรมที่ผมยังไม่ทำทีนะเนี่ยไอเนี้ยแต่ค่อยทำกูขี้เกียจก็มีทางนั้นของกาชา รีมันมีวันนี้รีกาชานะรอบนี้จะมาเป็นทางด้านของ Raiden shokun แล้วก็ อิโยมิยะนั่นเองเนาะมหาคนอะไรนะศึกมหาชนคนชนเทพ โอ้โห แต่ว่าผมเอานี้แล้วกันนะของ Raiden เพราะว่าผมเล่น Raiden นะ คือตอนนี้ของอะไรไม่ได้เตรียมอะไรให้ Raiden เลยนะมีแต่ Primogem แค่นี้แหละกูมีแค่นี้ไม่มีอะไรเลยไม่มีอะไรจะให้ Raiden เลยเพราะว่า พรสวรรค์ไอของอัพพรสวรรค์ก็ไม่เตรียม อะไรอะของอัพก็ไม่เตรียม แล้วอันนั้นอะอาวุธกูยังไม่มีให้ Raiden เลย <laughs> กูยังไม่มีอาวุธให้ Raiden เลยสักชิ้นหนึ่งนี่ไอหอกปลานี่กูยังไม่ทำเลยเรียกได้ว่าดองเลยอะคือผมอะเป็นสายเนื้อเรื่องไงแล้วเวลา คือเป็นสายแบบเป็นสายเนื้อเรื่องแล้วแน่นอนอะ ถ้าเราจะผมเป็นสายเนื้อเรื่องผมก็เลยแบบไม่ได้มาทำกิจกรรมนะคือถ้าไม่มีเนื้อเรื่องผมแทบไม่แตะเกมนี้เลยนะคือแค่มาเก็บไว้ประจำวันแล้วก็ออกนะอันนี้พูดตามตรงเลยก็โอเคนอกเรื่องไปเกือบ2นาทีนะวันนี้เราเข้าเรื่องเลยดีกว่าเราจะมาเปิดตามหาเจ Raiden นั่นเองนะก็เฟสนี้มีทั้งนั้นของมันอ่านว่าอะไรเชฟเรตเหรอผมอ่านไม่ถูกนะอันนี้ถ้าอ่านผิดต้องขออภัยด้วยนะ แล้วก็มีทั้งนั้นของคุโจซาร่าแล้วก็เบนเน็ตว่ะเอ้ยสบู่เบนเน็ตมาอีกแล้วอ่ะ รู้สึกว่าช่วงนี้เบนเน็ตออกเป็นสีดาวที่มาบ่อยเหมือนกันนะผมมองว่าใครที่ยังไม่มีตัวดีๆอ่ะผมว่าเบนเน็ตเนี่ยเป็นอีกตัวหนึ่งที่ ดีเหมือนกันนะเป็นตัวที่เก่งแล้วก็ทำได้เป็นตัวอะไรนะมันจะมีคำพูดหนึ่งอ่ะทุกความสำเร็จมีเบนเน็ตอยู่ เบนเน็ตไปได้เกือบทุกทีมอาจจะไม่ได้แบบไปได้ทุกทีมนะแต่ว่าโดยส่วนมากเนี่ยเบนเน็ตไปได้เกือบหมดนะหลายๆทีมเลยนะส่วนทีมของ Raiden เนี่ยก็เป็นทีมนั้นอะ Raiden Nation ไหมที่ว่ามีซิงชิวเซียงหลิงเบนเน็ตแล้วก็ Raiden นะอันนั้นก็ได้อยู่นะคือมันไปได้หลายตัวอันนี้ผมพูดตามตรงเลยนะว่าจากประสบการณ์ที่เล่นมาเนี่ย เบนเน็ตเนี่ยค่อนข้างจะดีเลยนะ เป็นตัวที่เล่นได้ดีแล้วก็ปั้นไม่ได้ยากอะ stack มันไม่ได้ใช้แบบอะไรเยอะขนาดนั้นอะแค่ผมปั้น ผมก็ยังไม่ได้ปั้นเบนเน็ตดีนะ ผมแค่ใส่ไปในนั้นอะ ฟื้นฟูพลังงานใส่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 ไปพักเดียวเลยอะอย่างอื่นไม่ได้ดูเลย แต่ผมก็มองว่าเบนเน็ตจริงๆมันก็เก่งระดับหนึ่งแล้วแหละ มันเป็นตัวที่ค่อนข้างเก่งเลยนะแบบ ulti heal ได้ แถม buff damage อีก แล้วเป็นตัวสี่ดาวด้วยไง มันเป็นตัวที่หาค่อนข้างง่ายนะ ผมก็เลยมองว่า ใครมีเนี่ยน่าปั้นนะ เอามาใช้เล่นได้อะแล้วก็มันเป็นตัว Mondstadt ด้วย เพราะงั้นคุณสามารถ หาของได้ใน Mondstadt ไม่ต้องข้ามไปที่อื่นไกลเนาะ แล้วก็ไอตัวที่เป็นอัพไฟอ่ะมันก็อยู่เล่นเย่เนาะ ก็เล่นแป๊บๆเดี๋ยวก็ถึงแล้วเล่นเย่อ่ะ อันนี้พูดตามตรง แล้วก็ เดี๋ยวเช็คก่อนนะว่าผมเนี่ยมี ผมเปิดมากี่ roll แล้วเนี่ย อันนี้อ่ะโอเค เปิดมาแล้วทั้งหมด 56 roll นั่นเองนะ โอ้ แล้วก็แน่นอนครับ กูได้สายฟ้าฟาดเคอร์ฉิงมานั่นเองนะ ตอนที่เคอร์ฉิงกู C1 และมีพี่ติ๊กกับเคอร์ฉิงนะ กูก็ไม่รู้รอบหน้าถ้าหลุดอีกเนี่ยได้อะไรนะ แต่ว่ารอบนี้ได้แน่นอนนะ Raiden ผมต้องได้อยู่แล้วแหละ มา ไม่เป็นการเสียเวลาเราเปิดเลยดีกว่านะ 10 roll แรกออกเลยไหม โอ้โหไม่ออกก่อนนะ โอเค มามามา ยังไงเราได้อยู่แล้วครับ เพราะมีการันตีนะ เสียงกูดูไม่ตื่นเต้นใช่ไหม เพราะว่ามันได้ มันยังไงมันก็ได้ อุ้ยได้เชฟเรตมาเลย โอเคนะ คือปกติตัวสีดาวมาใหม่เนี่ย กูเปิดไม่เคยได้เลยนะ คีลาล่า อะไรเงี้ย ซิงชิวก็เปิดไม่ได้วันนั้นอ่ะ เปิดหาแบบเปิดจนได้คูเต่าแล้ว เปิดจนได้แบบ หลุด rate มาอีกรอบหนึ่งก็ยังไม่ได้อ่ะ คือกูแบบ เปิดมาแบบ60-70 roll อ่ะ ไม่ได้ซิงชิวสักตัวหนึ่งอะไรวะเนี่ย โคตรเลย โคตรดวงดีเลย เปิดมาแบบ60-70 roll ไม่ได้ซิงชิวอะ รอบนี้ดีนะ ได้แบบได้ตัวมาใหม่อะวันนั้นก็เปิดหาคิราล่ารู้สึก30 roll ยังไม่เท่าไหร่ มาทองกูจะออกแล้วไหม60กว่า roll แล้วนะโห ไม่ออกหน่อยหรอ คือถ้าเกิด roll เหลือเนี่ย ผมจะไปเปิดตู้อาวุธเล่นซะหน่อยหนึ่ง เฮ้ยเบนเน็ตเราจะมาเปล่า หรือว่าซาระฮะ ได้สนู โอ้ยได้เบนเน็ตมาด้วย อุ้ย อุ้ยได้มา 4-5 อันเลยอ่ะเอ้ยได้ไม่ใช่4-5 อันเลยได้ ได้นั้นมาเยอะอยู่นะ ได้สีดาวมา4อันเลย โอเค มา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  ทองออกสักทีหนึ่งมันต้องออกอยู่แล้วปะ ใช่ไหม คือกูมีอะไรการันตีไง จะไปลุ้นอะไรอ่ะ โอ้โหเชฟเรตมาแล้ว เฮ้ยคุณโจสระก็ยังไม่ได้เลยนี่หว่า Raiden shokun มึงจะหลุดมาแบบ Raiden shokun 2ตัวเลยไหม น่าจะไม่แหละ อ้าวบันไลแล้ว ไม่ได้นั้น <laughs> ไม่ได้นั้นแทนกลายเป็นกูไม่มีนั้นแทนอะไรวะ กลายเป็นกูไม่มีคุโจซาร่าแทนไอ้เหี้ย นี่เปิดมายังไม่ได้คุโจซาร่าเลยนะ พอไหมวะโอเคพออุ้ยนึกว่าจะไม่พอแล้วนะ เฮ้ยได้อะไรไหมอุ้ยแม่กะว่าจะแบบ Raiden C1 อะไรแบบเนี้ย กูเปิดไปกี่โลอะโอ้โหโนเอลมาจากไหนมาจากไหนวะนั่นน่ะ โนเอลกูมาจากไหน <laughs> โอ้เชฟเรตตัวที่เท่าไหร่ไม่รู้ ไม่ได้นับเลยนะ มันดูทรงกูไม่ได้คุโจซาร่านี่ หวานหวานบอกคำเดียวว่าหวานหวาน หวานหวานสิครับอย่างนี้ก็หวานหวาน คือช่วงนี้เนี่ยก็ ห่างหายไปนานก็หมดไฟอะไรแบบนี้ด้วยแหละก็พูดตามตรงเลยนะ แล้วก็ไม่ได้มีเวลาแบบ มาเริ่มมาทำเท่าไหร่แล้วนะไอเราเองก็จะไปโฟกัสเรื่องของการ ทำเข้ามหาลัยอะไรแบบนี้ด้วยนะ โอเค โอเค โอเคนี่คืออะไรวะโอเคนี่คือหมดตูดแล้วนะไม่มีอะไรเหลือแล้ว หมดเกลี้ยงอะ ถ้าเสียงเข้าเนี่ยต้องขออภัยด้วยนะเพราะว่าบ้านผมมันค่อนข้างจะเสียงดังพอสมควรเลย ก็พยายามจะหามุมที่มันแบบสงบสงบเสียงจะได้ไม่เข้าเนาะ แต่ว่าถ้าเกิดยังเข้าอีกก็ต้องขออภัยด้วยนะเพราะว่าเราก็ไม่ได้ทำแบบเป็นห้องเก็บเสียงอะไรขนาดนั้นด้วยไง เฮ้ยมันจะมีสีส้มเอาสีส้มกับสีม่วงตัวอะไรล่ะตัวอะไรลาวตัวอะไรลาวฮึบ ธนูอีกแล้วโอ้โห อ๋อมึงไปอยู่กับนั้นเลยไปอยู่กับเชฟเรตเลย คานูฟาโวเนียเนี่ยออกมาติดกันเลย เกลือไม่มีสะดุด ไม่สนิทเกลือหมดไม่สลดเกลืออีก ศึกมหาชนคนชนเทพเลยศึกมหาชนคนชนเทพเลย โยมิยานี่รู้สึกชนละรู้สึกว่า ชนหลายรอบแล้วไหมผมจำได้ว่ารอบก่อนรู้สึกน้องก็มาชนกับตัวไหนไม่รู้ว่าผมจำไม่ได้แล้วไอ โยมิยะเนี่ยน้องโยมิยะเนี่ยแต่ว่าผมไม่ได้เปิดนะเพราะว่าผมไม่ได้ชอบเท่าไหร่ เอาจริงๆเนี่ย ผมก็แค่ที่ผมกด Raiden มันไม่ใช่อะไรนะชอบเวลาท่ามันเปิด ulti ดีสะใจดีแบบท่าเปิดปาดชึ่งเลย ไม่มีอะไรเลยนะจริงๆก็คือเปิดมากูก็ไม่ปั้นหรอกเชื่อดิ เปิดมาเอามา โอ้ยโอ้ยค้างแบบมึงเห็นไหมว่ากูค้างหนักมากเลยอะ แล้วคือประเด็นคือเบนเน็ตกูได้ตัวเดียวเองเหรอตอนแรกกูนึกว่าแบบเปิดประมาณ 30-40 โลเนี่ยน่าจะได้เบนเน็ต C6 นะเอาไม่ว่ะ แล้วประเด็นคือไม่ได้คุโจซาร่ามาด้วยไงโอ้โห ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะครับ
Benny's Adventure Team, assemble!
โอ้โหมึงดูมาดู <laughs> กระตุกค่ะไม่ใช่อะไรเครื่องกูโคตรกระตุกเลยโอ้ยโนเอ C2 หรอแม่งไม่ได้ปั้นเลย คือในนี้มีตัวดีๆเพียบนะแต่กูไม่ปั้นแค่นั้นเองอ่ะเชฟเรต C เท่าไหร่วะ อ๋อ C2 เองเหรอ ไม่ได้ออกเยอะขนาดนั้นนะ ก็เดี๋ยวไว้ค่อยมาดูรีวิวแล้วกันนะ ผมก็ไม่ได้ดูให้ทีอะว่าเป็นยังไงเนาะ Raiden shokun นะ น้องใช้ของอัพอะไรอะโอ้โห อันนั้นไหมไอเวนั่นอะ ไอเจนี่ ค่อย <laughs> พูดตามตรงเลยนะกูบอกค่อย <laughs> ปั้น อ่ะเดี๋ยวอัพก่อน ใส่ไปเลยกูไม่สนแล้ว ขี้เกียจ เลื่อนขั้นเลยละกัน ไม่เป็นไรค่อยไปฟาร์มเอา อ่ะ เสียงเข้าแบบดุดันไม่เกรงใจใครเลย โอเค โอเค ได้ละ โอเค หมดแล้ว อัพไม่ได้แล้ว ต้องไปตามหาของก่อน เฮ้ย ได้อะไรอ่ะ อ๋อ ได้ลูกแก้วฟรี <laughs> เอาแล้ว ผมเอาลูกแก้วฟรีว่ะ สุ่มหาลูกแก้วฟรีเล่นไม่มีอะไรหรอก อย่าได้ลูกแก้วฟรีได้เล่นเฉยๆ ใส่ไปเลยไม่สนหรอก เอ๊ะ กูมีของอัพหรือเปล่าวะเนี่ย เริ่มไม่ค่อยแน่ใจ
Not bad.
กดไปเรื่อยๆเลยกู อ๋อ โอเค ใช้ตัวนี้เหรอ ใช้น้องมาน้ำว่ะ อ๋อ แล้วกูต้องไป ปั้นนั่นดิ
More accurate at longer.
เพราะกูก็ไม่มีปั้น กูก็ไม่ได้ปั้นมาน้ำมาด้วยนี่ กูอัพ เอ้ย อย่าลืม กูจะอัพทำไมวะ ตั้งเวล50 กูก็ไม่ใช่เล่นนี่ <laughs> เฮ้ย มัวแต่นั่งอัพเพลินๆลืมดูเลย อ๋อ ก็ไม่ได้ใช้นี่หว่า ลืม Raiden กูมีหอกอะไรเอ่ย ไหนดูซิ <laughs> บอกคำเดียวว่าจังหวะนี้ต้องไปหาแล้วล่ะหอกปลา <laughs> ค่อยหาแล้วกันนะหอกปลาโค
Navigating the world is a whole lot easier with a few different identities to choose from.
โอเค ก็ ประมาณ นี้แล้วกันนะก็สำหรับ คลิปนี้ก็น่าจะมีประมาณเท่านี้เนาะ ถ้า เกิดใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด
Need me to come up with some for you?
Subscribe ด้วยนะ แล้วก็ คิดว่าน่าจะสัก 2-3 เดือนน่าจะ กลับมาทำ YouTube ต่อแล้วนะ เพราะว่าช่วงนี้ก็คือยังติด เรียนติดจัดการงานเนาะ ก็หลังประมาณช่วงประมาณ หลังมีนาประมาณเมษาน่าจะเริ่มว่างแล้ว เพราะว่า ผมมาสอบประมาณปลายเดือนพฤษภา เอ้ย ปลายเดือนกุมภาพันธ์ แล้วก็มีงานเลี้ยง แล้วก็จัดการเอกสารอะไรเนี่ย ประมาณเมษาก็คือน่าจะเรียบร้อยแล้วเพราะว่า
I got a new letter from an informant.
อนุมัติจบมันปลายเดือนมี
Looks like the situation has changed again.
นาไง คิดว่าก็คงจะประมาณเมษาก็น่าจะจบแล้วแหละก็ผมก็น่าจะกลับมาทำ YouTube ต่อช่วงประมาณเมษาเนาะช่วงนี้ก็อาจจะมีลงคลิปไว้บ้างแต่ว่าช่องมันก็จะล้างๆหน่อยตามสภาพของคนที่ไม่ค่อยได้เข้ามาดูนะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับวันนี้ก็ไปละบ๊ายบายสำหรับใครที่จะสุ่มกาชาก็ตรง rate ตรง rate นะท่องไว้ตรง rate ตรง rate ถ้าไม่ตรงก็เติมครับนะ ถ้าคุณยังเกลือแสดงว่าคุณยังเติมไม่พอครับ ไปแล้วครับบ๊ายบายราตรีสวัสดีเด้อ